ครับก็สวัสดีครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2นะครับวันนี้เราอยู่ในส่วนของวิชาประวัติศาสตร์ตอนที่1นะครับเนื้อหาก็จะต่อเนื่องจากที่เราเรียนในห้องเรียนเนื้อหาในวันนี้นะครับก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องพัฒนาการด้านสังคมของสมัยอยุธยานะครับซึ่งครูจะพูดควบไปถึงธนบุรีและกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น นะครับแต่ตั้งแต่เดิมนะครับ ในแถบบ้านเราเนี่ยก็มีระบบศักดินาหรือมีระบบชนชั้นกันมาเรื่อยนะครับแต่ตอนหลังก็มีอย่างเป็นระเบียบแบบแผนมีข้อปฏิบัตินะครับที่กำหนดกันนะเพื่อควบคุมพฤติกรรมคนกำหนดชนชั้นฐานะนะครับแต่ก่อนที่จะเกิดอย่างนั้นนะครับการถือครองศักดินาเมื่อก่อนเนี่ยก็เป็นการถือครองที่นาที่ดินเป็นจำนวนไร่จริงๆแต่เนื่องด้วยพอประชากรมากขึ้นนะครับมันก็ไม่สามารถทำให้ ได้ทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นศักดินาจึงมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับก็เป็นระบบกำหนดสิทธิหน้าที่แบ่งฐานะและความรับผิดชอบนะครับศักดินายิ่งมากความรับผิดชอบก็มากถ้าทำผิดโทษทัณฑ์ที่ได้รับก็มากตามไปนะครับ ถัดมาในส่วนของระบบชนชั้นในสมัยอยุธยา นะครับรวมไปถึงธนบุรีและกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นซึ่งยังมีความคล้ายคลึงกันและเกี่ยวโยงกันนะครับสูงสุดก็คือพระมหากษัตริย์รองมาก็คือพระราชวงศ์ขุนนางไพร่ทาส และชนชั้นที่ ทุกชนชั้นต้องกราบไหว้นะครับหรือก็คือต้องให้การเคารพก็คือพระสงฆ์ พระมหากษัตริย์นะครับพระองค์จะไม่มีศักดินาทรงเป็นเจ้าชีวิตเจ้าแผ่นดินนะครับแล้วความเชื่อเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ในแถบ บ้านเรานะครับก็จะมีอยู่2คติหลักๆคติแรกก็คือทรงเชื่อว่าเราเชื่อว่ากษัตริย์เนี่ยทรงเป็นสมมุติเทพนะครับตามความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ฮินดูที่เราได้รับมาจาก เขมรหรือขอมนะครับซึ่งเราก็ได้รับมาจากอินเดียอีกทีหนึ่งเป็นทอดๆกันไปนะครับอันที่2ก็คือธรรมราชาก็เช่นเดียวกันเป็นหลักตามความเชื่อในศาสนาพุทธนะครับอันนี้เราก็ได้รับมาจากอินเดียเช่นเดียวกันนะครับถัดมาในส่วนของพระบรมวงศานุวงศ์หรือพระราชวงศ์นะครับก็จะมี2ตำแหน่งหลักๆนั่นก็คือสกุลยศกับอิสริยยศสกุลยศก็คือเป็นยศที่ได้โดยการเกิดหลักๆก็มี3ตำแหน่งนะครับก็คือเจ้าฟ้าพระองค์เจ้าหม่อมเจ้าและอิสริยศก็คือยศที่พระเจ้าแผ่นดินทรงสถาปนาแต่งตั้งให้ในทางราชการนะครับก็จะมีกรมพระยากรมพระกรมหลวงกรมขุนกรมหมื่นนะครับ ถัดไปในส่วนของ ระบบศักดินาในพระราชวงศ์นะครับพระมหาอุปราชจะมีศักดินาสูงสุดหรือถ้าเป็นในสมัยธนบุรีหรือกรุงรัตนโกสินทร์ก็จะเรียกพระราชวังบวรสถานมงคลนะครับอาจจะไม่ค่อยเรียกวังหน้ากันเท่าไหร่นะครับก็มี 100,000 ไร่ลำดับถัดไปก็ไล่ลงไปเรื่อยๆตั้งแต่ 40,000 จนถึง 15,000 ลงไป นะครับ ขุนนางก็จะมี2ประเภทเป็นขุนนางที่กษัตริย์ทรงแต่งตั้งกับขุนนางที่แต่งตั้งกันเองนะครับถ้าขุนนางที่กษัตริย์ทรงแต่งตั้งก็จะมีศักดินาตั้งแต่400ไร่ขึ้นไปจนถึง 10,000 นะครับส่วนขุนนางที่เกิดจากการที่ขุนนางแต่งตั้งกันเอง นะครับก็จะมีศักดินาตั้งแต่400นะครับถึง25นะครับไม่ต่ำไม่มากกว่านี้ส่วนขุนนางที่มีศักดินาสูงกว่า400ลูกหลานก็จะได้รับ การไม่ต้องยกเว้นเนาะไม่ต้องเกณฑ์แรงงานหรือถูกเกณฑ์จากทางราชการหรือทางหลวงนะครับ ในส่วนของขุนนางนะครับขุนนางก็จะมีบรรดาศักดิ์ของขุนนางไทยซึ่งบรรดาศักดิ์เหล่านี้ในปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วนะครับมันถูกยกเลิกถูกปรับเปลี่ยนไปจนหมดนะครับมาดูนะครับสูงสุดก็คือเจ้าพระยาถ้านักเรียนเคยดูหนังนักเรียนอาจจะเคยได้ยินคำว่าพญานาหมื่นแปลว่า พญานาหมื่นแปลว่าขุนนางคนนี้เนี่ยมีศักดินาสูงสุดแล้วแต่บางครั้งศักดินาสูงสุดบางทีมันก็เกี่ยวกับเรื่องตำแหน่งและอำนาจด้วยนะครับไม่ได้หมายว่าบางครั้งมีศักดินาสูงสุดแล้วจะมีอำนาจมาก นะครับ2คือพญานะครับ3คือพระหรือเจ้าหมื่นนะครับคำว่าเจ้าหมื่นนี้ก็คือเป็นตำแหน่งของพวกมหาดเล็กนะครับเป็นตำแหน่งพระเหมือนกันนั่นแหละแต่มีความใกล้ชิดกับกษัตริย์เขาเนี่ยเขาจะเรียกว่าเจ้าหมื่น4หลวง5ขุน6 หมื่น 7 พันนะครับ8นายหรือหมู่นะครับแล้วก็จะมีตำแหน่งพิเศษในบางราชการที่จะมีการสถาปนาหรือแต่งตั้งขึ้น ในบางราชการก็คือสมเด็จเจ้าพระยานะครับ ทีนี้เดี๋ยวค้างไว้ในส่วนของชนชั้นในช่วงแรกนะครับชนชั้นที่ครูกล่าวมาพวกนี้เป็นชนชั้นผู้ปกครองนะครับเป็นชนชั้นสูงและเป็นชนชั้นผู้ปกครองส่วนในตอนถัดไปจะเป็นเกี่ยวกับชนชั้นที่ถูกปกครองและถือว่าเป็นชนชั้นระดับล่างนะครับของสังคมในระยะเวลานั้นเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในตอนถัดไปนะครับครูหวังว่าเราก็คงได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยและเดี๋ยวเราเจอกันตอนถัดไปครับสวัสดีครับ